นะ ต้อนรับอาจารย์สมิงดำด้วย
มาแล้ว อาจารย์สมิงดำยินดีต้อนรับครับ นี่ตัวจริงเสียงจริงครับ
อ้าว ทีมงานของเสี่ยวีพฤกษาแล้วครับ
ต
ท่านกำนัน
้อนรับด้วยครับ
กำนันเทิดศักดิ์ อย่างทุกน้อยนะครับ
กำนันเทิดศักดิ์พูดถึงว่าจัดโอ้โหครั้งที่แล้วนี่สุดยอดนะอาจารย์สมิงดำนะสุดยอดจริงๆ
เบิ้งไม่ผู้ใหญ่ชาญถามโปรโมเตอร์เพิ่นเบิ้งไม่ เอามันสมดุลกัน
เอาละครับ มาดูครับคู่นี้ เป็นการพบกันระหว่าง ทางด้านเพชรอำนาจกับฟิล์มครับ ต่อยกันที่ห้าสิบกิโลกรัมจับขาต่อยแหมเกินสองเก้าไม่ได้นะครับจะเป็นลูกไถนา อ่า ระวังอย่าให้ฟาวนะครับ โอ้โหเตะขวาต่อยซ้าย ดูยัดเข่าครับ ของฟิล์ม ฟิล์มรัตภูมิ โอ้โหนี่พระเอกหนังดูแข้งขวา
สามยกรู้ผลครับ
เอาไปต่อยขวา อาจารย์สุรพงษ์สับนี่ดูในในแข้งขวายาวๆต่อยมารัวเข้าไปอัดด้วยเข่า โอ้ดูครับฟิล์ม โดนทั้งหมัดโดนทั้งเข่าเลยช่วงนี้ อ้าวเดินต่อครับ เพชรอำนาจ ลูกศิษย์ครูจุ๋มเหมือนเดิม
อ้าว น้ำเงินก็ฟิล์มคำหมากซาวมิวสิก
เอาละครับเตะไม่โดนครับ นี่ครับเพชรอำนาจเพชรอำนาจ ครูจุ๋มวันนี้ส่งประกวดเยอะเลย โอ้โหเข่าใน อ่าเพชรกฤษณาอยากดูตัวคู่อยากดูตัวเพชรแพรวพราวไหมอ่ามาดูอีกก็ได้ อ่า ที่ด้านข้างประชาสัมพันธ์นะครับ
เฮียชาญรอดูอยู่
กับ อ่าผู้ใหญ่ชาญทองทัพ ดูก่อนด้านหลัง อาจารย์สุรพงษ์แยกก่อนนะครับ อ่ะดู ต่อยไม่โดนครับ
ตอนนี้ก็เป็นโหมดต้นๆอยู่นะคะ
เอาทีบ
คู่ที่สามครับเนี่ย
จะเตะล่างโดนทีบสกัดเอาไว้ ดูครูจุ๋ม ครูจุ๋มมวยไทยโพศิลานาว่า ทำมวยมาหลายปีนะครับครูจุ๋มเนี่ย ต่อยขวาไม่โดน
ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับนะครับ มาแล้วครับเจ๊รวยนะครับมาให้กำลังใจลูกหลานนะครับ ส่วนลูกศิษย์ของเจ๊รวยครับนวดน้ำมันเตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับนี่ มาแล้วครับ ช่วงแรกก็เอา
สสสุขสำรวยกับทีมงานมะลิหมูกระทะก็เตรียมไว้เลยนะ
ครับ อ่ะตอนนี้ก็ขอบคุณคุณพี่ป๋าหลอนะครับไล่เลียงไว้สิบเจ็ดคู่ครับเดี๋ยวช่วงครับเดี๋ยวช่วงพักยกจะไล่เลียงให้จบทั้งสิบเจ็ดคู่นะครับ อ่า อ้าวดูครับต่อยลำตัวครับ
อ่ายกที่สองครับ สามยกนะครับ
โอ้ คนหนึ่งเตะล่างคนหนึ่งเตะบน เอาไปต่อยมาต่อครับ ยกสองนะครับ ลูกศิษย์ครูจุ๋มว่ายังไง เพชรอำนาจเจอ คำหมากซาว คำหมากว่าไงคำหมากคำหมากโอ้ คำหมากแทงเขา
เดือน สองสามเดือนก่อนของทำหมากบิน
อ๋อดูครับนี่ครับโดนเข่าเข้าไป
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ลงไปอยู่ข้างล่างเลยอ่ะ
โอ้ว่าไงคำหมากลุยแล้วตอนนี้คำหมาก โอ้
โอ
จุก้ทีหลังว่ะ โดนก่อนหน้านั้นแล้วจุกทีหลังว่ะ
อ่ะ
โอ้ครูจุ๋ม
จุกแล้วก็จบครับเนี่ย
ครูจุ๋ม ตีมาดีๆมาโดนเข่าไปเลยครับโอ้
โอ้ยพอเนี่ย
ดอกเมื่อกี้นี่แหละ
ไปที่
อ่า
ฟิล์มคำหมากซาวมิว